นะครับ
สูงเลยนะเพราะฉะนั้นตรงข้างล่างไปไม่รู้อะไรเลยขาเขอตรงนี้ไม่รู้สึกเลย
รู้ หนูกัดมดกัดไม่รู้ครับ
โอ้โห ตอนนี้อยู่ที่บ้านที่จังหวัดอะไรนะครับ
ชลบุรีศรีราชา
ชลบุรี ศรีราชาอยู่กันกี่ชีวิต ตอนนี้
6 คน
6 คนเลยเหรอ
มีผมมีปัญญาแล้วก็มีลูกสองหลานสอง
ลูกอยู่ที่บ้านนี้ด้วยไหม
อยู่ครับ
อ๋ออยู่ด้วยนะแต่ว่าวันนี้ภรรยามา
ครับ
นะสวัสดีภรรยานะครับภรรยาชื่ออะไรครับ
ยุพินจ้ะ
คุณยุพินอายุเท่าไหร่แล้วครับ
58จ้ะ
โอ้งี้แต่งงานมากี่ปีแล้วนะครับเนี่ย
กี่ปีครับ
หลักอะไรฮะ30 ปี 40 ปี
30 30 40 ปี
โอ้ ย
โอ้มันยาวนานเลยนะ
มานานจะน้ำ ไม่ถูกเลยเนี่ยไม่ได้นับเลยครับ
ไม่รับเลยประเด็นอยู่ตรงที่ว่า อยู่กันมาอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่ปล่อยมือกันนะ จากรถคันนี้ไปเลย
ไม่ฮะ
เราขยับเขยื้อนไม่ได้ จะได้ตัวหนึ่ง
อย่างนี้ก็ วันนึงถ้าไม่นะ
โอ้โห
อย่างนั้นได้อยู่
ตัวหนึ่งวันหนึ่งไม่เสร็จไงก็คือค่าแรง
3 ตัว 2วัน ครับ
ขั้นต่ำยังไม่ถึงเลยนะใครจะอุดหนุนนี่ก็คือมันไม่ใช่ผลงานอย่างเดียวนะแต่มันเป็นชีวิตของลุงที่จะสร้างพลังสร้างสิ่งที่เป็นตัวแทนของการต่อสู้เข้าไปด้วยย้อนกันไปก่อนเมื่อก่อนก็ครบใช่ไหมลุง
ครับครับ
ครบทุกอย่างนะ
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นอายุเท่าไหร่
30นะ
งานที่ทำเกี่ยวกับอะไรครับ
ก่อสร้างครับทำก่อสร้าง
โอ้ยิ่งต้องออกแรงใหญ่เลยแล้วดูสิเกิดอะไรขึ้นมาจนกระทั่งเราขยับไม่ได้มันคนที่ทำงานก่อสร้างต่างๆมันต้องแข็งแรงกว่าคนอื่นเลยนะ
ครับ ไปทำตรงนี้ได้11 วันนะเป็นงานเราขอรวบปู่พี่น้องเขาสองช่างเขาไม่เสร็จ ผมเป็นช่างที่3นะไปช่วย
เวลามีบ้านเนี่ย และมีการเปลี่ยนช่างเนี่ยความหงุดหงิดมันจะแรงมากตัวช่างเองก็เอ๊ะทำไมมาเปลี่ยนฉันจะได้เงินหรือไม่
ครับ ครับ
ถูกไหมและฉันทำไม่ดีนี่มันไม่ดีจริงหรือไม่จริงบางทีก็รับไม่ได้นี่เปลี่ยนไปถึง 3-4 ช่างเลยนะฮะ
3 ครับผม3 คนที่3ครับ
ตอนนี้ 3ก็เป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องไปรับงาน
ถ้าเป็นคนอื่นก็จะไม่รับเราก็เชื่อใจว่าบ้านพี่น้องกัน
อ๋อเป็นบ้านพี่น้องกับเราเราก็เลยไปรับ
ครับ เขาไม่มีใครก็เลยต้องไปรับ ช่วยเขา
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
11 วันเท่านั้นแล้วก็มาเรื่องมันมาหาเองเสร็จไม่ต้องไปหาเรื่องเลยครับ
เอาแล้วจะเป็นเรื่องทำไมล่ะครับ
ผมรู้จักกับคนพื้นที่เขาคนหนึ่งแต่ก่อนเคยทำงานร่วมกันแล้วคนที่ มีเรื่องกับเราเนี่ยไม่รู้จักแต่เขาอาศัย
อ๋อมี คนที่เกี่ยวกับเรื่อง
มา ครับ
การก่อสร้างนี้
อาศัยมาด้วยกันเขาเป็นคนพื้นที่แล้วก็เคยทำกับช่างคนก่อน
ครับครับ
ไอ้เข้ามาด้วยอาการเหมือนหาเรื่องนะเราฟังกันดูคือหา
โอ้แต่มันก็หงุดหงิดอย่างที่บอกนะ
ครับ
คนที่ทำก่อนทำหลังคนที่มาอีกแล้วมันก็พารวมๆกันไป
แล้ว เราอยู่กันหลายคนมันก็เกิดผู้ชายนะบานปลาย
ครับผม ครับ
ก็เริ่มมีเรื่องกัน
โอ
แค่นั้นง่ายๆเขาก็กลับไปบ้าน
้
อาการอย่างนี้มันจะมีเรื่องต่อนะผมก็
โอ้ยังไม่จบไม่จบ
บอกเบียร์ระวังแล้วก็ขี่รถรอบๆแคมป์ดู
ครับครับ
พอถึงตรงมุมมืดเขาก็ รออยู่แล้วครับ ตรงนั้นเลยครับ
ทำอะไรฮะ ทำอะไรฮะ
ยิงแล้วตรงนั้นแหละ
ฮะ เดี๋ยว
กองอยู่ตรงนั้นแหละครับ
เหรอ
ครับ
เปรี้ยงเข้าไปไม่รู้กี่นัดก็ไม่รู้รู้สึกไงล่ะครับ
ก็ มันความรู้สึกมันก็กองอยู่ ตรงนั้นเลยครับ
โอ้ก็ปืนนะ
อาการเรายังไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรตอนนั้น
โอ้โห
แล้วเขาพาไปส่งโรงพยาบาล
จนกระทั่ง
อยู่ค่ะ
อ๋อแม่รู้สึกยังไงครับ
รู้สึกเสียใจมากค่ะเพราะตั้งครรภ์ด้วยตอนนั้น
เขาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เขาก็เสียใจเหมือนกันนะเขาเสียใจมาก
ตอนนั้น
เขาเป็นอย่างนี้ไม่มีใครดูแลครอบครัว
ต่างคนต่างห่วงกันไม่รู้เท่าไหร่เลย